108 ปริศนา ใครรังควานหีบศพ โดยพวงอุบล อันที่จริงถ้าจะถามว่าใครรังควานหีบศพ เห็นทีจะไม่ถูกต้องซะทีเดียวนัก ต้องถามว่าอะไรรบกวนหีบศพ น่าจะตรงประเด็นมากกว่าครับ เพราะว่าหีบศพทั้งหลายภายในสุสานหินอันแข็งแรงที่มั่นคงอย่างกับป้อมปืนแห่งนี้ ล้วนแต่ถูกรบกวนด้วยการเปิดฝาออกบ้าง ผลักกระเด็นจากที่ตั้งบ้าง จับยกขึ้นตั้งพิงฝาบ้าง ต่างๆนานา ทั้งๆที่ทางเข้าสุสานปิดผนึกสนิทแน่น ไม่มีวี่แววครับว่าใครจะเข้าไปรบกวนทำลายความสงบในนั้นได้เลยสักนิด สุสานที่ว่านี้นะครับ ตั้งอยู่ที่เมืองไครสต์เชิร์ชบนเกาะบาบาโดส มีอายุถอยหลังไปในศตวรรษที่ 18 เจ้าของที่ดินตระกูลเวอร์รอนผู้มั่งมี ได้สร้างขึ้นอย่างแข็งแรงมั่นคง เพื่อให้เป็นสุสานประจำตระกูลครับ แต่ทว่าพวกวอลรอนยังไม่มีใครที่ได้ใช้สุสานนี้สักคน นอกจากญาติคนหนึ่งที่ชื่อโทมัสซิน่ากอดดาร์ดครับ หีบศพไม้ของเธอถูกบรรจุไว้ในสุสานนี้เมื่อ 1807 นอกจากนี้ประตูสุสานก็ยังถูกปิดผนึกแน่นด้วยแผ่นหินอ่อนอย่างมั่นคง เหมือนป้อมปืนดังที่กล่าวไว้ตอนต้นนั่นแหละครับ แต่อย่างไรก็ตามครับสุสานนี้เปลี่ยนมือไปเป็นของคนในสกุลเชส ซึ่งเป็นเจ้าของไร่และนักค้าทาสผู้มั่งมี ตระกูลเชสขอซื้อสุสานจากทายาทตระกูลวอรอน เพื่อมาใช้เป็นที่บรรจุหีบศพของบุตรสาวสองคนของโทมัสเชส ซึ่งเสียชีวิตในปี 1808 และ 1812 ตามลำดับครับ เหตุการณ์ก็ไม่น่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้น จนกระทั่งในช่วงปลายปี 1812 นั่นเองครับ ตัวโทมัสเชสได้ถึงแก่กรรมลง ญาติมิตรจึงได้ทำการเปิดสุสานเพื่อจะนำหีบศพของเขาเข้าไปบรรจุไว้รวมกับหีบศพของลูกสาวทั้งสองของเขาครับ และในตอนที่เปิดสุสานเข้าไปนี่แหละครับ คนในสกุลเชสก็พากันตกตะลึงยืนจังงังกันเลย ในตอนที่นำหีบศพตะกั่วของหญิงสาวทั้งสองมาบรรจุนั้น ทุกคนเห็นและจำได้เป็นอย่างดีว่าได้วางหีบศพในแนวนอนราบกับพื้นห้อง แต่ทว่าต่อหน้าต่อตาพวกเขาในตอนนี้ หีบศพทั้งสองกลับถูกยกขึ้นในแนวตั้ง ทำให้ศพในหีบนั้นอยู่ในท่ายืนทั้งสองศพ และที่น่าพิศวงมากก็คือ ประตูและแผ่นหินอ่อนที่ปิดผนึกทางเข้าสุสานไม่มีรอยถูกแตะต้องเลยครับ ทำให้มั่นใจว่าหีบศพทั้งสองเนี่ยไม่ได้ถูกรบกวนจากน้ำมือของคนนอกสุสานอย่างแน่นอน ถ้างั้นเป็นใครกันล่ะครับที่เข้ามารังควานหีบศพ แน่ล่ะครับคงไม่มีใครสามารถที่จะตอบได้ในขณะนั้น ญาติมิตรของโทมัสเชสจึงได้แต่กล้ำกลืนความพิศวงและรีบจัดการให้หีบศพของหญิงสาวทั้งสองวางราบกับพื้นตามเดิมและนำหีบศพของโทมัสเชสไปวางไว้เคียงข้างกันอย่างเรียบร้อยปิดประตูสุสานแล้วก็ปิดผนึกด้วยหินอ่อนแผ่นใหม่จากนั้นก็พากันจากไปครับ อีก4ปีถัดมาครับเมื่อเด็กชายในครอบครัวได้ตายลงก็ได้มีการเปิดสุสานขึ้นอีกครั้งเพื่อที่จะนำเอาหีบศพของเด็กชายคนนี้เนี่ยเข้าไปบรรจุไว้และคราวนี้ก็เช่นเดียวกับคราวก่อนครับคือนอกจากหีบศพของลูกสาวโทมัสเชสจะถูกลากออกจากที่ตั้งมาวางหันรีหันขวางแยกกันคนละมุมห้องแล้วโดยเฉพาะหีบศพตะกั่วของโทมัสเชสเนี่ยซึ่งต้องใช้แรงคนมากถึง8คนแบกหามก็ถูกยกให้ตั้งขึ้นพิงฝาศพอยู่ในท่ายืนเช่นกันครับ เช่นเดียวกับครั้งแรกญาติพี่น้องก็พากันแปลกใจครับแต่ก็ยังคงจัดหีบศพทั้งหลายให้เข้าที่เข้าทางวางกับพื้นให้เป็นระเบียบตามเดิมแล้วก็ผนึกทางเข้าสุสานอย่างแน่นหนาเพื่อที่จะเปิดออกอีกครั้งในเวลา8สัปดาห์ต่อมาเพราะญาติคนหนึ่งได้ตายลงต้องนำหีบศพมาบรรจุในที่นี้อีกครั้งครับ ท่านผู้ฟังคงจะเดาได้ใช่ไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเปิดสุสานเข้ามาก็เช่นเดิมครับ คือทุกหีบศพอยู่ในสภาพที่มันพาดกันไปพาดกันมาบางหีบก็ยกไปตั้งพิงฝาบางหีบก็ตั้งพาดอยู่บนหีบอีกหีบหนึ่งโดยที่ไม่มีร่องรอยการแอบงัดแงะเข้ามาในสุสานเลยครับ แต่คราวนี้นะครับทุกคนได้สังเกตความผิดปกติอย่างหนึ่งครับคือหีบศพของนางโทมัสซิน่ากอดดาร์ดเนี่ยซึ่งเป็นคนที่อยู่ในตระกูลวอรอนก็คือตระกูลที่เป็นเจ้าของดั้งเดิมนะครับ กลับถูกวางไว้อย่างสงบนิ่งครับอยู่ที่มุมห้องไม่มีการถูกรบกวนไม่มีร่องรอยของการรังควานใดๆเลยครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่อื้อฉาวไปทั้งเกาะนะครับคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีสางเนี่ยก็พากันเข้าใจว่าก็อาจจะเป็นพวกทาสที่โกรธแค้นตระกูลเชสก็เลยแอบมารังควานศพเพื่อเป็นการล้างแค้นแต่ก็ยังไม่อาจจะตอบคำถามในเรื่องของประตูสุสานที่ไม่มีร่องรอยการผ่านเข้าออกได้อยู่นั่นเองในที่สุดครับผู้ว่าการบาบาโดสก็คือลอร์ดคอมเบอร์เมียจึงยื่นมือเข้ามาจัดการในปี 1819 เพื่อให้ข่าวลือเรื่องนี้ได้จบสิ้นลงเสียทีครับท่านลอร์ดบงการให้จัดเรียงหีบศพในสุสานให้อยู่ในสภาพเรียบร้อยตามเดิมแล้วจึงจัดให้ปิดผนึกทางเข้าประทับตาประจำตัวของท่านกำกับไว้ด้วยดูซิว่าคราวนี้ใครจะกล้าทำลายตราผู้ว่าแล้วดอดเข้าไปรังแกศพได้อีกครับ แล้วเป็นยังไงรู้ไหมครับไม่มีใครแตะต้องตราของท่านผู้ว่าเลยครับแต่ผู้คนในละแวกนั้นก็เกิดมีเรื่องตื่นเต้นขึ้นมาใหม่ครับ ในเมื่อได้ยินเสียงประหลาดๆดังอยู่ภายในสุสานทุกค่ำคืนไม่ว่างเว้นจึงไปรายงานให้ผู้ว่าทราบลอร์ดคอมเบอร์เมียจึงตัดสินใจว่าจะมาเปิดสุสานด้วยตนเองอีก1ปีถัดมานั่นเองครับ ท่านลอร์ดเองครับก็ต้องประหลาดใจเช่นเดียวกับคนอื่นในเมื่อพบเห็นกับตาตนเองว่าบรรดาหีบศพที่ถูกวางไว้เรียบร้อยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยบัดนี้ได้ถูกดึงครับออกจากที่วางเดิมให้มาวางระเกะระกะอยู่บนพื้นบ้างบางหีบก็ตั้งไปพิงฝาเหมือนเดิมบางหีบก็มาซ้อนทับกันไม่มีผิดเพี้ยนกับคราวที่แล้วเลยครับ แต่ครับที่น่าแปลกหีบของมิสซิสก็อดดาร์ดหีบเดียวเท่านั้นที่ไม่มีร่องรอยของการถูกรังควานหรือการเคลื่อนที่จากที่เดิมแม้แต่นิดเดียวครับ ก็เช่นเดียวกับทุกครั้งที่ผ่านมาครับไม่มีใครให้คำอธิบายเรื่องนี้ได้เลยแม้จะมีคนสงสัยว่าตัวการที่รบกวนหีบศพเนี่ยอาจจะเป็นแผ่นดินไหวหรือว่าน้ำท่วมซึ่งก็ปรากฏว่าไม่มีภัยธรรมชาติดังกล่าวเกิดขึ้นในละแวกนี้เลยครับ และถึงมีก็คงไม่อาจทำให้หีบศพที่มันวางอยู่ราบกับพื้นเนี่ยได้ยกตั้งขึ้นมาพิงฝาผนังได้หรอกครับ พวกตระกูลเชสเขาก็เลยทำอย่างที่เห็นว่าดีที่สุดก็คือเคลื่อนย้ายหีบศพทั้ง5ออกไปไว้ที่อื่นเช่นเดียวกับคนในตระกูลวอลรอนที่เหลือครับก็มายกเอาหีบศพของคุณนายก็อดดาร์ดออกไปด้วย ปัจจุบันสุสานปริศนานี้จึงว่างเปล่าอยู่ถูกทิ้งร้างมานานตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ก็ประมาณ160ปีได้แล้วครับ เดี๋ยวนี้สุสานบนเกาะบาบาโดสก็ยังคงว่างเปล่าอยู่ครับไม่มีใครกล้าเอาหีบศพของญาติโกโหติกาของตนเองมาบรรจุไว้ในเมื่อไม่มีใครสามารถไขปริศนาลับแห่งอดีตได้จนแล้วจนรอดว่าใครหรือว่าอะไรกันแน่ที่รบกวนรังควานหีบศพทั้งหลายในสุสานแห่งนี้ครับ